ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาแนะแนวทางในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ก่อนที่เราจะไปชมเทคนิคการพับเหรียญโปรยทานค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ ค่ะ และหลังจากนั้นนะคะ เราก็จะเริ่มเตรียมวัสดุอุปกรณ์ค่ะ เราก็จะใช้ริบบิ้นนะคะเบอร์สองค่ะจำนวนสี่เส้นนะคะ แต่ละเส้นก็จะมีความยาวเส้นละหนึ่งร้อยยี่สิบเซนติเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะพับครึ่งนะคะ และก็จะเว้นระยะห่างที่ปลายประมาณหนึ่งนิ้วค่ะ ค่ะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำฐานสี่ค่ะ เราก็จะหยิบเส้นที่มีความยาวขึ้นด้านบนนะคะ จากนั้นเราจะหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาค่ะ และตามด้วยเส้นที่สองนะคะ มาประกบกับเส้นที่หนึ่งค่ะ จากนั้นนำเส้นที่สามค่ะ มาประกบกับเส้นที่สองค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเส้นที่สามประกบกับเส้นที่สองแล้วนะคะ เราจะหยิบเส้นที่สี่ในส่วนที่เราพับครึ่งค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็คล้องเส้นที่สามค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราจะได้ฐานสี่ค่ะ โอเคค่ะ เมื่อได้ฐานสี่แล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะเริ่มทำฐานแปดค่ะ เราจะหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นใดก่อนก็ได้พับเฉียงไปทางด้านขวามือ ไล่พับไปจนครบทั้งหมดสี่เส้นนะคะ โอเคค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ฐานแปด เมื่อเราได้ฐานแปดแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ เราก็จะทำฐานลูกส้มค่ะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้นะคะ ขึ้นมาค่ะ ค่ะ เมื่อเราหยิบเส้นที่หนึ่งขึ้นมาแล้วนะคะ จากนั้นเส้นที่สองค่ะ เราจะไล่ไปทางขวามือค่ะ มาประกบกับเส้นที่หนึ่ง และเส้นที่สามมาประกบกับเส้นที่สองค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ มาประกบกับเส้นที่สามค่ะ จากนั้นสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสี่เส้นนะคะ เราจะหยิบเส้นแรกค่ะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สองค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง และก็เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สามค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ และเส้นที่สี่ค่ะ ก็จะวางลงไปด้านล่าง เส้นด้านล่างขึ้นมาทับด้านบนค่ะ จากนั้นนะคะ เราหยิบเส้นที่อยู่ด้านบนค่ะ เส้นแรกวางลงไปด้านล่าง เส้นที่สองค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงแรกประมาณนี้ และเส้นที่สามค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรก และโผล่ในห่วงที่สองประมาณนี้ และเส้นที่สี่ค่ะ เราจะสอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ฐานลูกส้มค่ะ ค่ะ เมื่อเราได้ฐานลูกส้มแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ เพื่อที่เราจะทำการวางทับนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็ดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นที่อยู่ด้านในค่ะ วางทับไปทางด้านหน้า โดยเราจะเว้นระยะห่างทางด้านซ้ายมือประมาณสามเส้นค่ะ และเส้นที่สองค่ะ เราจะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะ ทำซ้ำค่ะไปเรื่อยๆจนสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นค่ะ โอเคค่ะ เมื่อเราสังเกตว่าเส้นด้านบนเหลือสามเส้นนะคะ เราจะหยิบเส้นแรกที่อยู่ฝั่งด้านในค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรก แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากัน เส้นที่สองค่ะ ไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะ สอดเข้าไปในห่วงแรกและโผล่ในห่วงที่สามค่ะ แล้วเราดึงริบบิ้นเข้าหากัน และเส้นที่สามค่ะ สอดเข้าไปในห่วงแรกนะคะ และโผล่ในห่วงที่สามค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากัน จากนั้นนะคะ ขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะกลับด้านขึ้นมาค่ะ และเราก็จะทำการสอดเก็บนะคะ เทคนิคในการสอดเก็บค่ะ เราก็เลือกหยิบเส้นใดขึ้นมาก่อนก็ได้ค่ะ สอดใต้เส้นด้านหน้าและโผล่เว้นระยะห่างประมาณสามเส้นค่ะ และเส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านขวามือนะคะ ทำซ้ำไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดไปนะคะ จนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ และเราก็จะเริ่มทำกลีบนะคะ รอบแรกค่ะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นเราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะม้วนเป็นรูปทรงกรวยค่ะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นใช้ปลายสอดใต้เส้นด้านหน้าที่เราหยิบค่ะ เขาก็จะโผล่ลักษณะประมาณนี้นะคะ และเราก็จะพึ่งดึงแน่นนะคะ เส้นที่สองค่ะ เราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ม้วนเป็นรูปทรงกรวย สอดใต้เส้นด้านหน้าที่เราหยิบค่ะ เราจะข้ามของเส้นแรกไปนะคะ ก็จะโผล่ลักษณะประมาณนี้ค่ะ ค่ะ จากนั้นเส้นที่สามก็จะไล่วนทำซ้ำไปเรื่อยๆนะคะ ม้วนเป็นรูปทรงกรวยเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็สอดใต้เส้นด้านหน้านะคะ ข้ามไปหนึ่งเส้นค่ะ ประมาณนี้ เราก็จะไล่วนนะคะ ตามลำดับนะคะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยค่ะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็ดึงแต่ละกลีบเข้าหากันค่ะ ตามลำดับนะคะ ค่ะ เมื่อเราไล่นะคะ ดึงแต่ละกลีบเข้าหากันนะคะ เราก็จะได้ลักษณะของกลีบรอบแรกนะคะ คล้ายดอกกุหลาบตูมนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำกลีบรอบข้างค่ะ โอเคค่ะ ก่อนที่เราจะทำกลีบอีกรอบนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะกลับด้านค่ะ หลังขึ้นมานะคะ แล้วเราก็จะสอดกลีบก่อนนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเรากลับด้านหลังขึ้นมาแล้วนะคะ เราก็จะสอดกลีบค่ะ เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะ สอดไปทางด้านหน้านะคะ ใต้เส้นนั้นค่ะ แล้วก็โผล่ด้านหน้าเว้นระยะห่างประมาณ สาม เส้นค่ะ จากนั้นเส้นที่สองค่ะ เราก็จะไล่วนทำซ้ำไปทางด้านขวามือ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด แปด เส้นเลยนะคะ ค่ะ เมื่อเราสอดเก็บจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ เราก็จะกลับด้านหน้าขึ้นมาค่ะ แล้วเราก็จะเริ่มทำกลีบรอบข้างนะคะ ตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ พับเข้าไปด้านในนะคะ ให้มีลักษณะคล้ายเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วเราก็จะกดให้เกิดความแน่น อ้อมออกมาด้านนอกนะคะ แล้วก็กด ให้มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยมค่ะ แล้วก็ข้ามนะคะ ม้วนข้ามไปสามเส้นนะคะ นับจากเส้นที่อยู่ฝั่งทางด้านซ้ายมือค่ะ หนึ่ง สอง สาม นะคะ จากนั้นค่ะใช้ปลายสอดใต้เส้นที่สามค่ะด้านหน้า นะคะ แล้วก็จะโผล่เว้นระยะห่างประมาณสองเส้นค่ะ แล้วเราค่อยๆดึงริบบิ้นเข้าหากันนะคะ แต่เราก็อย่าเพิ่งดึงแน่นนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราได้เส้นแรกแล้วนะคะ เส้นที่สองเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ม้วนริบบิ้นเข้าไปด้านในให้มีลักษณะเป็นรูปสามเหลี่ยม ใช้มือกดให้เกิดความแน่นม้วนออกมาด้านนอก แล้วก็กดให้เกิดความแน่นค่ะ ข้ามไปสามกลีบด้านซ้ายค่ะ แล้วก็สอดนะคะ เส้นด้านหน้าของกลีบที่สามค่ะ แล้วก็โผล่เว้นระยะห่างประมาณสองเส้นค่ะ โอเคค่ะ แล้วก็จะไล่วนนะคะ ทำซ้ำค่ะ แบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นนะคะ ตามลำดับนะคะ ค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบรอบข้างจนครบทั้งหมด แปด เส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จัดแต่ละกลีบเข้าหากันให้สวยงามตามที่เราต้องการนะคะ และขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะเริ่มทำกลีบใบค่ะทั้งหมด สอง รอบนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราจัดกลีบได้แล้วนะคะ เราก็จะเริ่มทำกลีบใบค่ะ ตัวอย่างในการทำกลีบใบรอบข้างนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้เลยค่ะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะ ผลักขึ้นไปด้านบน ม้วนเป็นรูปทรงกรวยค่ะ ใช้ปลายสอดใต้เส้นด้านหน้านะคะ แล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันค่ะ เราก็จะได้ลักษณะของกลีบใบรอบแรกค่ะ จากนั้นเส้นที่สองไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ผลักขึ้นไปด้านบนเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ม้วนเป็นรูปทรงกรวยค่ะ สอดใต้เส้นด้านหน้าที่เราหยิบนะคะ ประมาณนี้ค่ะ และเราก็จะเริ่มทำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมด แปด เส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบนะคะใบรอบแรกจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะสอดกลีบริบบิ้นค่ะ ค่ะแล้วก็จะกลับด้านหลังขึ้นมานะคะหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งขึ้นมาค่ะม้วนเข้าไปด้านในแล้วก็สอดใต้เส้นด้านหน้า เส้นจะโผล่ด้านบนค่ะแล้วดึงริบบิ้นเข้าหากันจากนั้นเส้นที่สองค่ะเราก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะทำซ้ำไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดกลีบจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะจากนั้นค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะเราก็จะนำริบบิ้นสีเขียวค่ะมาทำกลีบใบแบบนี้นะคะเราก็จะหยิบนะคะริบบิ้นเบอร์สองค่ะ สีเขียวนะคะเน้นสีเขียวค่ะจากนั้นค่ะเราจะสอดใต้เส้นนะคะ ริบบิ้นที่เหลืออยู่ค่ะให้พอดีนะคะ แล้วเราก็ตัดให้พอดีกับเส้นที่เหลืออยู่ค่ะ ประมาณนี้นะคะโอเคค่ะจากนั้นเส้นที่สองค่ะเราก็จะไล่วนนะคะทำซ้ำไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราไล่สอดริบบิ้นจนครบนะคะทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปเราก็จะเริ่มทำกลีบใบรอบที่สองเลยค่ะแล้วก็เลือกหยิบเส้นใดเส้นหนึ่งค่ะขึ้นมาผลักขึ้นไปด้านในนะคะ ม้วนเป็นรูปทรงกลวยค่ะจากนั้นสอดบนเส้นถัดไปด้านขวามือนะคะแล้วดึงริบบิ้นลงไปด้านล่างค่ะเราก็จะได้ลักษณะของกลีบใบรอบที่สองนะคะตามตัวอย่างประมาณนี้เลยค่ะ โอเค จากนั้นเส้นที่สองค่ะไล่ไปทางด้านซ้ายมือนะคะทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ โอเคค่ะ เมื่อเราไล่สอดกลีบรอบที่สองจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ จากนั้นค่ะขั้นตอนต่อไปนะคะ เราก็จะสอดเก็บริบบิ้นค่ะ และเราก็จะตัดริบบิ้นในส่วนที่เหลือออกนะคะ ค่ะจากนั้นนะคะเราก็จะกลับด้านหลังขึ้นมาค่ะ เลือกหยิบเส้นใดก่อนก็ได้ค่ะ พับไปด้านหน้าให้พอดีกับเส้นนั้นใช้กรรไกรตัดในส่วนที่เหลือออกค่ะ แล้วก็สอดใต้เส้นนั้นนะคะ เส้นที่สองก็จะไล่ไปทางด้านซ้ายมือค่ะ ทำซ้ำแบบนี้ค่ะไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบทั้งหมดแปดเส้นเลยนะคะ ค่ะเมื่อเราสอดเก็บริบบิ้นจนครบทั้งหมดแปดเส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ โอเคค่ะ จากนั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆคนใดนะคะเข้ามาชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมนะคะ กดแชร์ กดไลค์ กดติดตามนะคะ เทคนิคในการพับเหรียญโปรยทานในรูปแบบใหม่อีกแบบนะคะ ขอบคุณค่ะ